ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ หากบ้านคุณมีปัญหา อยากจะหาทางแก้ไข อยากปรึกษาใครสักคน ไม่อยากจะทนกับเรื่องราว ไม่อยากจะเจอกับวันร้อนร้อน จะรั่วจะซึมจะซื้อจะซ่อมจะต่อเติมอาจารย์สำเริงจะช่วยตอบ อาจารย์สัญชัยจะช่วยไข กับคำถามที่คุณอยากรู้คำตอบ ช่างรู้คู่บ้าน ช่างรู้คู่บ้านทุกคำถามเรามีคำตอบ ทุกปัญหาเรามีทางออก ไม่ต้องกลัวช่างรู้คู่บ้าน ช่างรู้คู่บ้านทุกปัญหาเรามีทางออก ทุกคำถามเรามีคำตอบให้คุณ
สนับสนุนโดยทุกเรื่องสีทาบ้านอาคารที่มิสเตอร์เพนสยบทุกการปกป้องด้วยสีซุปเปอร์ J11 Strong Shield ทาหลังคา ไม้ฝา บล็อกปูถนน EPS Foam ด้วยซุปเปอร์ J11 All Purpose
นะครับกลับมาช่างรู้คู่บ้านนะครับนะอย่าลืมนะครับการอบรมบ้านโฟมนั้นมีขึ้นทุกเดือนนะฮะ 0917893563 10 กุมภาพันธ์นะครับนะก็ถ้าท่านทัน นี่คือ ท่านที่อบรม 10 กุมภาพันธ์ท่านจะได้เล่มนี้นะพร้อม DVD นะฮะ นะก็ ไปกันได้ที่ฉะเชิงเทรานะครับเสาร์วันที่ 10 กุมภาพันธ์หนังสือเล่มนี้คือชื่อว่าคู่มือสร้างบ้านโฟมหรือว่าโฟม 14 นะครับทุกท่านก็จะได้เล่มนี้ไปนะฮะ เล่มอื่นๆท่านซื้อได้ที่หน้าห้องสัมมนาอบรมทุกแห่ง นะที่นวมินทร์ที่เมืองนนท์ที่เมืองนนท์เนี่ยครบทุกเล่ม แต่ที่นวมินทร์อาจจะไม่ครบทุกเล่ม ที่เมืองกาญไม่ครบทุกเล่ม ที่เมืองกาญเราก็ยังชะลอการอบรมอยู่ปีนี้อีกนะครับ ปีที่แล้วเป็นการชะลอเพราะเศรษฐกิจไม่ดีปีนี้เราก็ยังชะลออยู่นะครับ ยังแต่ว่าใครจะไปซื้อโฟมซื้อน้ำยาซื้อหนังสืออันนี้ยังเข้าไปได้อยู่นะครับหรือผ่านแล้วเข้าไปแวะชม โดยเข้าไปได้เลยเพราะเป็นระบบเปิดอยู่แล้วนะครับระบบของเราให้เดินชมเดินดูอะไรเงี้ยเราโกดังเราก็เห็นโฟมอยู่แล้วนะครับ เรามี 4-5 โกดัง บ้านโฟมเมืองกาญจน์นั้นอยู่ตรงข้ามศูนย์ฝึก รอเขาชนไก่นะครับติดถนนเลยนะ ไปได้นะครับ อ่ะมาดูกัน วัน <coughs> นี้ก็เรื่องโฟม ที่เห็นเนี่ยโฟมทำพื้นโรงงานปกติถ้าแบกทรายเข้าไปก็คือต้องมีการถมการกั้นไม้เบิงไม้แบบเทียบ แล้วถมสูงขนาดนี้ภาระต่อฐานรากภาระต่อน้ำหนักเดิมเนี่ยเยอะเลยแต่เอาโฟมวาง เอาทรายกดทับแล้วก็วางเหล็กแล้วก็เทคอนกรีตเสร็จ เรียบร้อยนี่ครับง่ายมากนะครับแต่ บางจุดเท่านั้นนะครับที่เขาใส่ทรายไปแต่โดยทั่วไปก็มีอันนี้เป็นสะพาน คอสะพานนะครับ นี่ครับถ้าอย่างนี้นะครับ เวลา คอสะพานที่มันจะไม่ทรุด นะก็จะเราจะเทคอนกรีตไปอย่างนี้นะครับเทคอนกรีตทับไปข้างบน ไอ้ขาวๆนี่คือโฟมนะฮะนะลดแรงด้านข้างไปนะครับ อันนี้คือส่วนหนึ่งในการทำคอสะพานนะครับ ที่ ลดการทรุดตัวในทางวิศวกรรมนะฮะ อันนี้ถือว่าเป็นโซลาร์ฟาร์ม โซลาร์ฟาร์มนะครับอันนี้เป็นหลังคาอีกอันหนึ่งนะ รู้เหมือนน่าจะสัญชัยไปรีวิวหรือไงนะฮะคือเขาไม่ต้องการอีกชั้นหนึ่งหรอกแต่ต้องการ ปิดความร้อนนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้เมื่อกี้นี่เป็นการปิดความร้อนนะ คือเอาโฟมเนี่ยไปตีแล้วก็ เอาวางไว้ไม่ต้องการให้คนไปอยู่ แต่ไม่ต้องการให้ร้อน และไม่ต้องการรั่วนะครับเขาก็เลยใช้วิธีนี้นะครับขึ้นมาพอคนรอดได้นิดหน่อยนะครับมุงโฟมไป อันนี้เป็นเอสโดม วางข้างบนแล้วก็เป็นบ้านข้างล่างนะฮะอันนี้เป็น น่าอยู่ตรงท่ามะนาวนะฮะวังมะนาวนะครับแบบนี้เยอะเลยนะครับถ้าใครไปเราจะเห็นตรงนี้วังมะนาวนะที่ถนนพระราม2ไปตัดเพื่อจะไปเพชรบุรีราชบุรีนะครับตรงนี้ครับ เป็นรีสอร์ทอันหนึ่งเอาโดมเนี่ยไปวางข้างบน นะครับแล้วก็บ้าน คล้ายๆป้อมยามเนี่ยวางอยู่ข้างล่างกลมๆนะครับนะอย่างนี้นะครับ ตรงแยกวังมะนาวเป็นรีสอร์ทแบบนี้เลยนะ เป็นโดม แบบทรงอย่างเงี้ยประมาณนี้เยอะเลยนะครับ long dome S dome อันนี้เป็น S dome นะครับ ของวัดคือ S dome อันเดียวกันเนี่ยถ้าเป็นของวัดก็จะใส่ให้เหมือนวัด กลีบบัวที่เห็นไม่ได้เป็นโฟมแต่เป็นเพราะเป็นกลีบบัวที่ทางวัดเนี่ยหล่อเก็บไว้นานมากแล้วนะครับ อาจจะมาทำอะไรสักอย่างหรือโยมให้โยมถวายไม่รู้แต่พระอาจารย์ท่านโอ้โหพระป่าในความคิดสร้างสรรค์ดีมากประกอบกับคนแถวนี้ มีฝีมือ คือโกดังของวัดเนี่ยผมเดินเข้าไปเนี่ย พอโกดังผู้รับเหมาอ่ะมีนั่งร้านมีเครื่องผสมปูนมีปูนแผ่นปูนอะไรเยอะหมดเลยเนี่ยอันนี้สร้างสรรค์โดยพระอาจารย์นะครับ อยู่ที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะเนี่ย อันนี้ก้อนนี้โฟมนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นโฟมทั้งหมดถ้าไปต่อด้วยอย่างอื่น ไม่มีทางได้เพราะมันหนักมากแต่อันนี้เป็นปูนเพราะมันอยู่กับพื้นปูนนะฮะ แล้วก็ใส่ซุ้มหน้าต่างปัจจุบันเป็นที่เหมือนกับเจดีย์ใช้เนื่องจากวัดนี้เป็นวัดป่าไม่มีโบสถ์ ไม่มีเจดีย์นะฮะเวลาเวียนเทียนขึ้นมาบนนี้เลยนะครับบนนี้อยู่บนเขาแล้วนะครับ นะตอนติดตั้งอันนี้เป็น ที่อาจารย์สัญชัยไปรีวิว นี่เป็นเรือ ช่วง ปีที่น้ำท่วมนะครับ 7-8 ปีมาแล้วนะฮะในเรือลำนี้นี่ทั้งหมดนี้ก็ 600-700 โลนะฮะทั้งหมดนี่3 4 5ประมาณ5คนเนี่ยประมาณ700โลได้ เพราะ คุณใหญ่นี้ก็700กว่าโลประมาณ100กว่ากิโลแล้ว ผมตอนนั้นก็ไม่เบาเหมือนกันนะฮะ สัก70กว่ากิโลน่าจะได้นะฮะ นี่อันนี้ก็ 8-90 โลนะตีถ้า5คนก็สัก700โล โฟม นั่งสบายเลยเรือโฟมนะฮะ อันนี้เป็นหนึ่งโฟมกันร้อนนะครับ กันรั่วกันร้อน โฟมทำ ก้อนหินน้ำตกภูเขาทำอะไรดีอันนี้บัวโฟม มีจำหน่ายที่มิสเตอร์เพนเมืองนนท์นะบัวโฟมนี้นะครับอันนี้เป็นถนนโฟม นะถนนโฟมนี้ อยู่ที่หมู่บ้านทวีรดา5นะอันนี้คือให้เห็นว่าถ้าเชื่อชอบใช่ คือโฟมเนี่ยมันต้องมีความเชื่อมีความชอบ อะไรสุดก็จะใช่เลยนะครับนะฮะ ก็อันนี้จะครับ ก็ติดตามสิ่งเหล่านี้ได้ใน YouTube พิมพ์คำว่าสัญชัยขนานก็จะเจอเพียบสำเริงยังมีน้อยนะครับสำเริงเนี่ยยังมีน้อยคือช่องอาจารย์สัญชัยจะโพสต์บ่อยมากผมโพสต์น้อยนะครับใน YouTube นะ Facebook กับสำเริงนะฮะรถร้อนในบ้านเก่าบ้านเย็นในวันร้อนรถร้อนในบ้านเก่านะครับคือปกติโดยทั่วไปการอบรมที่เมืองนนท์และที่นวมินทร์เราจะมีการมอบวุฒิบัตรเผื่อว่าใครมานะครับนะฮะก็จะเห็นนะฮะว่าเรามีการมอบวุฒิบัตรนะฮะ การมอบวุฒิบัตรของเราก็คือ เป็นการบ่งบอกว่าท่าน มาอบรมที่นี่นะฮะ ให้ดูว่า เดี๋ยวผมให้ดูย้อนไปนิดหนึ่งเดี๋ยวดูนะฮะ คือโฟม ที่ใช้ในการก่อสร้างเนี่ย เราเรียกว่า EPSS E มาจากคำว่า expandable P มาจาก PS มาจาก polystyrene S ตัวสุดท้ายมาจากคำว่า มาจาก S ตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับมาจากว่า solution คือทุกปัญหามีคำตอบอะบายสำเริงและสัญชัย บางอย่างอาจารย์สัญชัยก็ไปคิดไปเห็นไปก็มาทำบางอย่างก็ผมก็โดยทั่วไปผมจะดีไซน์ไว้ได้เพราะอะไรมันอาศัย การอ้างอิงจาก การก่อสร้างปกติ แล้วมาประยุกต์เป็นโฟม นะครับแต่อาจารย์สัญชัยพัฒนาได้ดีกว่าไปเห็นหน้างานมาพัฒนาบางทีเป็นของผู้รับเหมาแล้วมาพัฒนาต่อนะครับนี่คือการใช้ EPSS Foam ในงานก่อสร้างนะครับนะฮะนี่ครับติดต่อเราตามช่องทางนี้ได้เลยนะครับ เบอร์ผมก็ทางขวาเบอร์อาจารย์สัญชัยไลน์อาจารย์สัญชัยก็ฮอตฮิตเลยนะฮะ โฟมที่เราใช้คำว่า EPSS นะครับมาจากคำว่า Expandable Polystyrene นะฮะ แล้วก็ by 3S ตัวสุดท้ายคือ นะฮะ สำเริงทุสัญชัยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นช่อง MCOT 1มิติข่าวอันนี้ตอนนี้มิติข่าว 90.5 เราก็จะมีรายการนะฮะ ก็ เราทำรายการ นะครับติดตามกันได้นะครับนี่ครับ E มาจากคำว่า expandable P ก็คือ poly ปกติ PS นะ polystyrene PS เนี่ยจะติดกันนะครับ polystyrene PS นะครับ S คือ solution by สำเริง and สัญชัยนะฮะ คือโฟมที่ใช้ในการก่อสร้างง่ายๆเลยนะครับคือโฟมที่ใช้ในการก่อสร้าง ความหนาแน่น 1.25 ปอนด์นะครับอันนี้คือหลักการของบ้านโฟมเลย เราจะใช้เป็น2ปอนด์ใช้เป็น 0.6 ปอนด์หรืออะไรก็อันนี้ไปว่ากันแต่ว่าโดยหลักเราจะใช้ 1.25 ปอนด์เป็นหลักนะ หลังจากนั้น เราก็จะออกแบบให้มันได้ 60 เมตร 20 2 เมตร 40 3 ไปเรื่อยๆคืออย่าให้มันมีเศษจาก 60 เพราะไม่งั้นมันจะเหลือแต่ความเหลือไม่เป็นปัญหานะเก็บไว้ได้นะครับ คือโฟมสูงสุดเนี่ยมันจะยาว 6 เมตร นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าการก่อสร้างทั้งหมดเนี่ยถ้ามันยาวเกินทำไง 6 เมตรบางทีมันมีปัญหาต่อการบรรทุกเราจะตัดทีละ3 เมตร 3 เมตร 3 เมตรสมมุติถ้าทุ่นเรือเราเนี่ย ยาว 12 เมตรเราไม่ควรสั่งโฟมยาว 12 เมตร เราควรใช้โฟม 3 เมตร 3 เมตร 3 เมตรไปต่อกัน 4 ท่อน นะครับเพราะว่าอะไรความแข็งแรงของโฟมไม่ได้อยู่ที่ยาวสุด ความแข็งแรงของโฟมอยู่ที่กระดูกเหล็กที่มันดามอยู่งั้นเราดามเหล็กแค่3 เมตร 3 เมตรคือเหล็กเนี่ย มันแข็งแรง แต่โฟมมันลอยตัวนะครับฉะนั้น ทำให้โฟมอยู่ในเฟรมเหล็ก มันก็สามารถที่จะอยู่ได้ในน้ำโดยไม่กระเพื่อมรองรับน้ำหนักของได้นะครับโฟม1คิวรับน้ำหนัก 800 กิโลถ้าทำบ้านลอยน้ำนะฉะนั้นมันจะมีความแข็งแรงทนทานตามอายุขัยนะครับเอาละครับหมดเวลาพบกับสิ่งที่น่าสนใจเลยครับ